Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one.
สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเมย์มาทำวิดีโอสอนม้วนผมทรงนี้นะคะ เป็นทรงที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับผู้หญิงผมยาวตรงประมาณประบ่าก็ได้ คือผมสั้นไม่ยาวมากค่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเหมาะกับคนที่ชอบผมตรง แต่ว่ารู้สึกว่าผมตรงแล้วมันดูทื่อเกินไปนะคะ อยากให้ปลายเนี่ยมันดูแบบงุ้มเข้านิดนึง ดูมี volume นะคะก็ทรงประมาณนี้เลยเป็นทรงที่เมย์ทำเป็นประจำแล้วก็มีแฟนเพจถามมาเรื่อยๆว่าทำยังไงให้ได้ประมาณนี้นะคะเมย์ก็ไม่รู้จะตอบไงเพราะมันก็แบบไม่ได้ยากเลยเพราะว่านี่ไม่ใช้แค่อุปกรณ์เป็นที่หนีบผมแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้ที่ แกนม้วนไฟฟ้าก็ได้ก็คือแบบบิดแค่ช่วงปลายผมแค่นั้นเองนะคะ ก็วิธีการไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมย์ทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นผมของเมย์นะคะ หลังจากที่สระแล้วเป่าให้แห้งนะคะ มันก็จะตรงแบบประมาณอย่างนี้นะคะ จะตรงแบบตรงเดี่ยวๆเลย แล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยดูแบบ มันดูไม่มี volume มันดูแบบไม่มีอะไรนะ คือเวลาแต่งหน้าแต่งตัวเต็มแต่คือผมมันแบบ ผมมันทื่อๆเนาะ เพราะมีช่วงนึงที่แบบเขาฮิตกันตัดแบบตัดตรงไง ตัดตรงเลยประมาณนี้ มันจะดูแบบฮิปสเตอร์นิดๆนะคะ แล้วเราก็อินเทรนด์กับเขาอยู่ช่วงนึง แต่พอนี้พอจะเลี้ยงยาวมันก็เริ่มแบบ เอ๊ะมันยังไงไงจะไปตัดให้มันเหมือนเดิมก็เสียดายผม ก็เลยอาศัยว่าม้วนเข้าเอาเพื่อให้แค่ตรงปลายนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยมันดูแบบดูพองขึ้น ดูมี volume มากขึ้น แต่ก็ยังคงให้มันดูแบบสไตล์ตรงๆอย่างนี้อยู่นะคะ วิธีก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นแรกนะคะเมย์จะใช้ Lucido L ตัวนี้นะคะ เป็นสเปรย์นะคะ เขียนว่าสร้างลอนผมเด้งสปริงตัวสวย คือจริงๆเมย์ก็ใช้เพื่อให้มันเป็นการป้องกันความร้อนด้วยนะคะ บอกตัวนี้จะช่วยให้ผมเนี่ยอยู่ ทรงได้นานขึ้นแล้วก็ลอนไม่คายนะคะ แม้ในวันที่มีสภาพอากาศชื้นก็จะเหมาะมากกับคนที่แบบผมเส้นเล็กแบบคลายเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉีด ไปเลย ก็เน้นที่ปลายผมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะฉีด เราจะทำการ หนีบ มันจะโดนความร้อนเยอะนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการหนีบผมกันนะคะ ก็แสกไปนะคะ แล้วแต่จะแสกช่วงไหน คือปกติไม่ได้แสกกลางนะแต่มันแสกเยอะมากจนแบบผมเผิมนี่คือหัวไปหมดแล้วนะคะ อายุเท่านี้เดี๋ยว แก่มานี่คาดว่าผมนี่น่าจะไม่เหลือแล้ว เตรียมทำวิกรอแล้วกัน แต่งผมเสร็จแล้วนะคะเมย์ก็ใช้ที่หนีบผมตรงตัวนี้นะคะ อันนี้ของ Philips ไม่ชอบใช้ตัวนี้เพราะว่า รู้สึกหนีบแล้วผมมันไม่แห้งแบบแห้งกรอบเหมือนตัวอื่นๆที่เคยใช้นะคะ แล้วมันมีระบบไอออนิกที่เพิ่ม moisture ไม่เพิ่มมันเป็นเหมือนแบบมีระบบ moisture protect คือช่วย ป้องกันไม่ให้ความชุ่มชื้นของผมเราเนี่ยสูญเสียไปมากเกินนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ผมแบบอยากโศกเลยอย่างเงี้ยก็หนีบมาตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะคะ หนีบมาแล้วพอถึงปลายเราก็แค่บิดเข้า แค่นี้ ประมาณแค่นี้คือแบบไม่ต้องบิดหลายรอบมันไม่งั้นมันจะเป็นเกลียวแน่นเกินแล้วแค่แบบประมาณแค่นี้พอค่ะก็ทำอย่างนี้ทั่วทั้งผมเลยแล้วเดี๋ยวพอเรามาสางๆอ่ะแล้วมันก็จะคลายเป็นทรงสวย อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วทั้งหัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดดูอีกทีว่ามีช่อไหนที่ปลายมันยังตรงอยู่นะคะ แล้วก็จับแบบช่อนั้นเล็กๆขึ้นมานะคะ สุ่มๆเอาก็ได้นะคะ แล้วก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง คือแต่ละช่อไม่จำเป็นต้องแบบลอนแน่นเท่าๆกันนะคะ จะมีแบบแน่นบ้างหลวมบ้าง มันจะได้ดูแบบสลับๆกันไป ดูแบบไม่ตั้งใจแกผมฉันปลายมันแบบเป็นลอนธรรมชาติ ตื่นมาเป็นงี้เลย ก็จะได้ลอนประมาณอย่างนี้นะคะ ที่ไม่ทำเป็นประจำ เวลาที่แบบเรียกว่าเป็นทรงหากินนะคะ เวลา ที่แบบ ต้องไปงานหรือไปอะไร แต่ถ้าเกิดวันที่มันไม่ได้ไปไหนไม่ก็มัดผม <laughs> ขี้เกียจทำนะคะ พักผม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นทรงที่ทำแบบโคตรง่ายนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบเผื่อมีใครที่แบบ ถามไม่เรียกว่าเอ้ยนึกไม่ออกว่าทำยังไงนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำเป็นคลิปให้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะไปทำตามกันได้ไม่ยากนะคะ ก็วันนี้นะคะขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรอีกนะคะ ก็ เม้นต์มาได้เลยหรือว่าจะไปพูดคุยกันที่เพจก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบหรือว่าอยากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ก็กด subscribe หรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one and only all my life.
รุ่นนี้คือชอบมากๆ หลายๆคนก็คงใช้อยู่นะคะ Super Mineral 24 Healthy Long Lasting Foundation นะคะ SPF 25 PA 3+ นะคะ ไม่ว่าค่อนข้างเหมือน